ในคลิปวิดีโอนี้ที่ได้สัญญากันเอาไว้นะครับ เราจะลองให้ ChatGPT ช่วยคุณครูเขียนแผนการสอนใหม่หมดเลย หลังจากในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้มีการให้ ChatGPT ลองปรับแผนเฉพาะส่วนเฉพาะเรื่องไปแล้ว แต่คลิปนี้ลองให้เขียนใหม่หมดเลย จะเป็นอย่างไรไปพิสูจน์กันครับ ChatGPT episode ที่ 12 มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูท่านใดที่เริ่มต้นเปิดใจ ค่อยๆมาลองเรียนรู้ ChatGPT แล้วก็หยิบประโยชน์จาก ChatGPT เนี่ยไปใช้ในงานของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง พัฒนาการสอนนะครับ Teachdent Share ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านที่เริ่มแล้วนะครับ แล้วท่านใดที่ยังลังเลอยู่ก็อยากจะให้ลองนะครับ เล่นนะครับ ลองทำความคุ้นเคยกับ ChatGPT ดูนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆอย่างแน่นอนนะครับ ในวันนี้ครับเราจะลองให้ ChatGPT เนี่ยเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะดีมากน้อยแค่ไหนแล้วเราเนี่ยจะต้องให้รายละเอียดอะไรกับ ChatGPT บ้าง ChatGPT ถึงจะสามารถเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ให้เราได้ ไปพิสูจน์ด้วยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยลงมือเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างนะครับแผนการจัดการเรียนรู้ในเนื้อหาของทุกท่าน แต่ก็อยากจะบอกว่านะครับวิธีการหรือหลักการที่อยู่ในคลิปนี้นั้นนำไปปรับใช้กับวิชากับเนื้อหาของทุกท่านได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ดูวิธีการหลักการเท่านั้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้แบบทั่วไปนะครับ3ขั้นก็คือขั้นนำนะครับขั้นสอนขั้นสรุป แล้วก็เป็นเรื่องของนะครับเงินทองเป็นของมีค่าของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับผมจะลองใช้พร้อมแบบนี้นะครับ ช่วยเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องเงินทองเป็นของมีค่าจำนวน 1 ชั่วโมง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยในแผนให้มี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ขั้นสรุป ส่วนองค์ประกอบของแผนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตคัดลอกพร้อมมาเลยนะครับอันนี้ผมก็อิงนะครับไปลองหาเนื้อหาจากเว็บไซต์ dltv.ac.th นะครับ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องรู้เท่าทันสินค้าไม่ใช่นะครับ จะเป็นเรื่องนี้นะครับ เงินทองเป็นของมีค่าก็จะเป็นเรื่องของความหมายของเงิน ประเภทของเงินความสำคัญนะครับ แล้วก็อื่นๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้องให้รายละเอียด ChatGPT เพิ่มเติมนะครับ แต่ตอนที่ทำเนี่ยแนะนำให้ทำทีละส่วนทีละตอนแล้วค่อยเอามาประกอบกันนะครับ โอเคนะครับ ทักทายนิดนึงก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้อยากให้ช่วยเขียนแผนการสอนนะครับ ให้หน่อยได้ไหมนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะ stop นะครับ ขออนุญาตไม่ดูว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเราได้เห็นกันหลายคลิปแล้ว นี่นะครับ prompt ก็คือช่วยเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องเงินทองเป็นของมีค่าจำนวน 1 ชั่วโมงชั้นป.4 นะครับ โดยในแผนให้มี 3 ขั้นตอน ขั้นนำขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นยังไงนะครับว่า ChatGPT จะเขียนให้เราได้ประมาณไหนนะครับ
A few moments later.
หลังจากได้ลองใช้ลองเรียนรู้นะครับ ทดลองมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็พบนะครับสิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยมันสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ให้เราได้ก็จริง แต่นะครับมันไม่ได้สมบูรณ์เท่ากับเราสร้างเองนะครับ อย่างเช่นเราไปเรียนรู้ไปศึกษามาจากตำราของการเขียนแผน การเขียนแผนจากอินเทอร์เน็ต แล้วเราลองมาเขียนเองนะครับ ด้วยตัวเราเองตามบริบทของเราเนี่ยแน่นอนว่าตัวเราเนี่ยจะทำได้ค่อนข้าง perfect กว่าอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดท่านใดนะครับไปโหลดแผนต่างๆที่เขาแบ่งปันเอาไว้นะครับ อันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการความสดใหม่ ความหลากหลายนะครับ ความเฉพาะเจาะจงในแต่ละเรื่อง แล้วก็ต้องการความรวดเร็วที่เป็นแผนคร่าวๆเนี่ยนะครับ ChatGPT ถือว่าช่วยได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เลยนะครับเป็นขั้นตอนของขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ มันก็แนะนำไว้ประมาณนี้นะ นะครับ กล่าวถึงเรื่องที่จะเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ว่าเงินทองมีความสำคัญอย่างไรนะครับ กิจกรรมเริ่มต้นด้วยภาพของเหรียญนะครับ หรือสิ่งของมีค่าอื่นๆ เปิดบทสนทนานะครับ สร้างสมมุติฐานหรือคำถามถามนักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเงินทอง ว่ามีค่าแค่ไหนและทำไมนะครับ อันนี้นะครับเราก็อาจจะหยิบบางส่วนบางตอนเนี่ยไปปรับใช้กับแผนของเราได้นะครับ ขั้นของการจัดการเรียนรู้อธิบายถึงความหมายของเงินทอง และประโยชน์ของการมีเงินทอง ให้นักเรียนเล่นเกมหรือแสดงสื่อเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องเงินทองมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถให้ ChatGPT แนะนำเกมเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่อาจจะไม่ต้องใช้เทคโนโลยีเลย เราก็แค่ใส่คำสั่งเพิ่มเติมเข้าไปว่าช่วยแนะนำเกมที่ให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับเงินทองหน่อยนะครับ เราก็พร้อมเข้าไปนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ ขั้นที่3นะครับก็คือขั้นสรุปโอเคประมาณนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ให้นักเรียนสร้างตัวละครสร้างเกมที่มีความเชื่อมโยงนะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่พร้อมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับว่า เรื่อง เงินทองเป็นของมีค่าพร้อมกับบอกกติกาในการเล่น โอเคนะครับลองมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ชื่อเกมตีสมุดเงินทองนะครับก็จะมีประมาณนี้ มีรายละเอียดตรงนี้มาเราก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือนำชื่อเกมนี้ไปค้นเพิ่มเติมเพื่อดูตัวอย่างในการสร้างการเล่นก็ได้นะครับในลักษณะแบบนี้โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเขียนอย่างชัดเจนเนี่ยมันจะออกมาแตกต่างจากตอนที่เราเขียนคร่าวๆยังไงนะครับผมใช้พร้อมว่าเขียนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็องค์ประกอบของแผนเนี่ยประกอบไปด้วย8ข้อดังนี้ก็มีมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดสาระสำคัญจุดประสงค์การเรียนรู้สาระการเรียนรู้นะครับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปนะครับสื่อการเรียนการสอนแหล่งเรียนรู้คำศัพท์แล้วก็การวัดประเมินผลนะครับซึ่งตรงนี้ทุกท่านสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมก็ได้ว่าต้องการให้องค์ประกอบของแผนเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราป้อนพร้อมไปแบบนี้จะแตกต่างจากตอนที่เราป้อนพร้อมคร่าวๆแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
2,000 years later.
ก่อนอื่นเราก็จะมาดูนะครับว่ามันครบทั้ง8ข้อหรือเปล่าปรากฏว่าครบทั้ง8ข้อนะครับก็ได้มาประมาณนี้บอกเลยว่ามันคร่าวๆมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สั้นกระชับมากๆไม่ได้ลงรายละเอียดเชิงลึกนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันลงลึกเขียนเพิ่มเติมในส่วนไหนเนี่ยเราก็พร้อมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อนักเรียนเข้าใจถึงความหมายของเงิน เพื่อนักเรียนสามารถวางแผนการออมเงินและการจัดการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ขั้นการจัดการเรียนรู้แบบโอ้โห เป็นขั้นที่แบบ น้อยมากๆนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะครับโอเคทีนี้ผมจะลองนะครับ ขยายความ ข้อ 6 โดย ละเอียด นี่นะครับก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมลองป้อนพร้อมเข้าไปนะครับว่าปรับกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมหรือเสริมกิจกรรมแบบ Active Learning เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลยนะครับก็จะเฉพาะข้อที่ 6 ก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทุกท่านคิดว่าแผนนี้มีส่วนร่วมของนักเรียนหรือยังหรือว่ามีความเป็น Active Learning มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองอ่านให้ดูนะครับขั้นนำเข้าสู่บทเรียน15 นาทีตรงนี้เหมือนจะนำเยอะเกินไปนะครับ อ๋อ มันใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมง เพราะถ้าเกิด 1 ชั่วโมงเนี่ย การนำเข้าสู่บทเรียนตามทฤษฎีทางการศึกษาเนี่ย ควรจะใช้เวลาในการนำเข้าสู่บทเรียนเพียงแค่ 5-7 นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้ นำเข้าสู่บทเรียนด้วยรูปภาพนะครับนำเสนอรูปภาพของเหรียญหรือสิ่งของมีค่าเพื่อเริ่มต้นบทเรียน แล้วก็ชวนนักเรียนเนี่ยพูดคุยหรืออธิบายว่าเงินทองหรือว่าสิ่งของมีค่าเนี่ยมีความจำเป็นหรือมีประโยชน์ยังไงนะครับ ขั้นการจัดการเรียนรู้นะครับ 30 นาที 10 นาทีแรกคืออธิบายเกี่ยวกับเงินทองและความสำคัญของมันนะครับ ใช้เรื่องราวหรือเกมเพื่ออธิบายความหมายของเงินทองในชีวิตประจำวันนะครับ เชื่อมโยงความหมายของเงินทองกับสิ่งเรียนรู้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ แล้วก็อีก 20 นาทีคือกิจกรรมวางแผนการออมเงินและการจัดการเงิน แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มนะครับโอเคเริ่มมีส่วนร่วมแล้วนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มนะครับ และให้นักเรียนแต่ละกลุ่มวางแผนการออมเงินและการจัดการเงินของตนเองนะครับ ให้นักเรียนใช้วิจารณญาณและคิดว่าเงินทองได้ ใช้เงินอย่างไรในแต่ชีวิตประจำวันของเรานะครับ เช่นซื้อของออมเงินบริจาคเป็นต้นนะครับ ขั้นสรุปก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอแผนการออมเงินและการจัดการเงินของตนเอง เชิญสรุปความรู้เกี่ยวกับ เงินทองและการจัดการเงินในชีวิตประจำวันจากนั้นให้คำแนะนำนะครับ คุณครูให้คำแนะนำและเสนอแนวทางในการปรับปรุงการออมเงิน ด้วยการเพิ่มกิจกรรมแบบ Active Learning นี้นะครับ Active Learning นี้ นักเรียนจะมีโอกาสมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น และจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเงินทองและการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ก็ถือว่า ถ้าให้คะแนนนะก็คือพอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเลิศเลอ แต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับในการที่เราจะใช้ ChatGPT เนี่ยในการช่วยเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ให้ได้ หรือถ้าเกิดต้องการเกมต้องการกิจกรรมเพิ่มเติมในแต่ละส่วนเนี่ยเราก็เพียงแค่พิมพ์พร้อมเข้าไปเพิ่มเติมหรือสั่ง ChatGPT เพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะลองไปเขียนแผนในรูปแบบอื่นๆดูบ้าง เช่นแบบ 5E แบบ Co 5 Step จะไปดูว่า ChatGPT จะช่วยเหลือเราได้ขนาดไหนนะครับ